สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลกระชับมิตรผ่าน FIFA 23 Nintendo Switch วันนี้จำลองแมตช์กระชับมิตรปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับบาร์เซโลนาครับ จัดตามคำขอเพื่อนๆแฟนๆ FC เม้ง เล่นเกม YouTube ครับ ช่อง YouTube เม้งเล่นเกม จัดให้ตามคำขอครับ จำลองแมตช์ฟุตบอลกระชับมิตร ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับบาร์เซโลนาก่อนจะไปชมบรรยากาศในสนามครับก่อนเกมจะเริ่มฝากเพื่อนๆที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกม ก่อนวันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงมาในชุด สีน้ำเงินครับ ส่วน บาร์เซโลนามาในชุดสีเทาฮะนำทีมโดยบุสเกตส่วนปารีสนำทีมโดยมาร์กิยอสมาดู11รายชื่อตัวจริงปารีสแซงต์แชร์แมง ประตูก็เป็นดอนนารุม่ากองหลังมีเมนเดสเอ็มบัปเป้รามอสฮาคามิ มากิยอสกองกลางวิทินฮาวาเลนติกองหน้ามีเนียมาเอ็มบัปเป้ลีเนโอเมสซี่ครับมาดู11รายชื่อตัวจริงบาร์เซโลนาครับประตูเป็นเทเกเชน กองหลังมีจอห์นนี่อาบามาคาลองโซคิสเทนเซนเดสกองกลางบุสเกตเปตลีเดยองกองหน้ามีเฟรันตอเรสเลวันดอฟสกี้แล้วก็เดมเบเล่ครับ ผู้เชนเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรจัดตามคำขอวันนี้ปารีสพบกับบาร์เซโลนาครับบอลอยู่ที่บาร์เซโลนาแฟรงกี้ดิยอง ที่เลวันดอฟสกี้ฝั่งในแดนกลางครับเลวานจะไปให้ เดมเบเล่ไม่ถึงปารีสเก็บบอลได้ เวลติ มิตินโย นูโนเมนเดสฝั่งซ้ายครับไปซ้ายของปารีสมีเนียมาจูเนียร์ ฝั่งซ้ายเนียมา ล็อก เนียมา ฝั่งซ้ายครับเนียมายังได้อยู่ฝั่งซ้ายมีพื้นที่เปิดแบ็กซ้ายเติม ล็อกเข้ามาในกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษออกมาที่วินติ ยิงซ้ำอีกโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ ฮาคามิครับยิงซ้ำจังหวะ2เข้าไป มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับแต่ตอนนี้ปารีสขึ้นนำแล้วครับมาดูภาพช้าปั่นด้วยแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายบอลฉลับครับ โอ้โหบอลฉลับ เพชรดีครับเบอร์8เข้าเสียบเสาเข้าไป โอ้ เป็นความโชคดีของปารีสครับแต่โชคร้ายของบาร์เซโลนาปารีส1บาร์เซโลนา0ครับโดยฮาคามิ ขึ้นนำเร็วครับกระชับมิตรนัดนี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ได้นะ ดาร์บี้แมตช์ทีมใหญ่แล้วครับ ปารีสพบกับบาร์เซโลนาเพื่อนๆที่รับชมอยู่ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ได้ผมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้และก็สามารถคอมเมนต์ พิมพ์กันเข้ามาได้ครับจะให้เราจัดทีมกระชับมิตรทีมไหนเจอกับทีมไหนเราสามารถจัดตามคำขอได้ครับอย่างเช่น EP นี้บอลอยู่ที่เลวันดอฟสกี้บาร์เซโลนาออกที่ฟรันโตเลส ฝั่งซ้าย เปิดมาเวโทษมีเดมเบเล่รอขึ้นมงเป็นปารีสมงสกัดออกไปเก็บบอลได้ลีโอเนลเมสซี่ ลีโอเนลเมสซี่ก็กลับมา ไม่ได้กลับมาครับ เจอกับทีมเก่าครับบาร์เซโลนา มาดูกันครับเมสซี่จะยิงประตูทีมเก่าได้หรือเปล่า ต้องลุ้นกันเกมนี้กระชับมิตรฟุตบอลครับฟุตบอลกระชับมิตรผ่านFIFA 23 NINTENDO ผมที่เฟงกี้เดยอง ออกมาทางซ้ายล็อกไม่ผ่านมากิยอตยังได้อยู่เฟงกี้เดยองเปิดมากับเโทษมีเลวานยืนอยู่นั่นเข็มปะเป้เขี่ยออกไป เป็นลูกเตะมุมเฟร์นันโตเลส เปิดเข้าไปเสาตรงกลาง ปารีสเก็บบอลได้วิทินห้า ขึ้นมาคิมบับเป้ออกไปที่มากิยอต บอลยังอยู่ในแดนหลังของปารีสครับ ตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วผ่านแล้ว15 นาทีขึ้นนำอยู่1-0ไม่รีบครับกระชับมิตรนัดนี้ของปารีสขึ้นนำแล้วส่วนบาร์เซโลนาก็รอ ตัดเกมของปารีสครับ รอดักบอล ปารีสขึ้นมาฝั่งล็อก เสียบอลให้บาร์ซ่าเปตลี่ออกที่เลวันดอฟสกี้ สายสวยครับจังหวะนี้ดียองเติม ล็อกไม่ผ่านเกมบาเบ้ ยังไม่ยังบอลขึ้นไม่ได้บาร์เซโลนาคริสเตนเซน คริสเตนเซน ออกมาเลวันดอฟสกี้ คริสเตนเซนฝั่งซ้ายมีพื้นที่เดมเบเล่ เดมเบเล่ล็อกเท้าซ้ายเปิดขวาจังหวะนี้จะแลบมงซ้ำไม่ได้ครับบาร์เซโลนาเป็นปารีสได้บอล เมสซี่ลงมาช่วยเกมรับฝั่งขวา ที่เวเลนติ นี่มากินยอด เกมบาเบ้ แมตช์นี้เป็นแมตช์จำลองฟุตบอลกระชับมิตรครับจัดตามคำขอ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ครับที่คอมเมนต์กันเข้ามา คอมเมนต์มาแล้วก็จัดให้ตามคำขออย่างรวดเร็วครับ ชื่นอกชื่นใจฝากกดไลค์กดแชร์นะ บอลอยู่ที่เฟงกี้เดยองออกที่เลวันดอฟสกี้บาร์เซโลนาครับบุสเกสในกรอบ หน้ากรอบไปโทษออกไปที่ฝั่งซ้ายเฟรนโตเลส เปิดหน้ากรอบไปโทษเสาสองมีบอลเข้าทาง ดอนนารุม่าครับ มา ออกมาตัดบอลรับไม่ได้ ขึ้นเกมเร็วครับฝั่งซ้ายนี่มาจูเนียร์ ล็อกวนคืนกลับมา นี่มาเสียบอลให้เอายังตัดได้ครับปารีส เวเลนติ ทีมลีโอเนลเมสซี่ เวเลนติ อาคามิเติมฝั่งขวาเลี้ยงไม่ผ่านบอลอยู่ที่บุสเกต เป็นปาเปรลี่ แฟรงกี้เดยอง พื้นที่แดนกลางครับคุมในแดนกลางครับวันนี้แฟรงกี้เดยองกลางตัวรับแล้ว ที่เฟร์นันโตเรสฝั่งซ้ายเล่นกับเลวันดอฟสกี้ มีผู้เล่นปารีสมาแย่งบอลไปได้ครับ การส่งบอล pressing ฮะ97 ต่อไป 13 ครับ มาแล้ว30 นาที 31 32 ครับปารีสนำบาร์เซโลนาอยู่1-0บอลอยู่ที่บาร์เซโลนาครับคืนกันมาตั้งเกมกันใหม่ด้านหลังเฟรนกี้ ดิยอง เดส โดนชนล้มฟาวครับได้ฟาวลูก set piece ตั้งเตะ ในแดนตัวเองคริสเตนเซนมาช่วยรับบอล มาเดมเบเล่ฝั่งขวา เดมเบเล่โดนลุม3คืนกันมาก่อนออกที่เฟรนกี้ ดิยองเล่นกับบูเกตเดยองอีกครั้ง โดนลุม 2-3 ครับบาร์เซโลนาแย่งปารีสแย่งบอลไป เวเนติ เปลี่ยนฝั่งมาฮาคามิฝั่งขวา ฮาคามิ เวเนติ ที่วิทินยา บูโน่เมเดส มีการเพรสซิ่งบอลของเวเนติกับเดยองครับ100-90แล้ว ยังเป็นบอลของปารีสครับได้ครองบอล มากินยอด เมเดส เนมาจูเนียวันนี้เนมาจูเนียเล่นระบบฝั่งซ้ายครับ เจอกับทีมเก่าเช่นกันบาร์เซโลนา เลี้ยงมาก็ติดผู้เล่นบาร์เซโลนาครับคริสเตนเซนอยู่ที่บอลเปิดสายยาวขึ้นไปเลยหน้าถึงไหมไม่ถึงเลวันดอฟสกี้ครับปารีสเก็บบอลได้ อีกประมาณ2 นาทีเศษก่อนทดเวลาบาดเจ็บ บาร์เซโลนา1ปารีส0ครับโอกาสของบาร์เซโลนายิงแทบจะไม่มีครับครึ่งแรก บอลออกข้างเป็นลูกทุ่ม เปลี่ยนฝั่งมงมาก็เก็บบอลไม่ได้ครับปารีสบาร์เซโลนาได้บอลโดนลุม3มีเอ็มบัปเป้ยังบอลไม่ได้เอ็มบัปเป้สับขาหลอกฝั่งซ้ายมุมธงเอ็มบัปเป้ยังได้อยู่มาได้แดนกลางเนียมายิงลูกนี้ super save เชเทเก้นครับโอ้โห การเข้าทำจังหวะนี้ของปารีสครับ สอนบาร์เซโลนาฮะลูกนี้จ่ายมา เนียมายิงด้วยเท้าซ้ายครับ super save เชเทเก้นนะปัดออกไปเป็นลูกเต็มมุม ต่อเวลา1 นาทีครับ เนียมายืนอยู่ที่บอลเปิดขึ้นไปในประตูโทษมุมานะครับเมนติเก็บบอลได้เสาสอง หาโอกาสยิงไม่ได้ครับล็อกคืนกลับมายิงด้วยเท้าซ้ายชนเสาเด้งออกไปเคลียร์ไปก่อนครับ โอ้โหคู่นี้ก่อนหมดเวลาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครึ่งแรกครับ45 นาทีปารีส1บาร์เซโลนา0ไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อ มีการเปลี่ยนตัวครับซันเชสลง วิ อะไรครับเนี่ยวิ ประมาณนี้ครับขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับ การจำลองแมตช์ฟุตบอลกระชับมิตร ปารีสพบกับบาร์เซโลนาปารีสมีการเปลี่ยนตัวครับเลนันโตซานเชสลงมา แทนวิทินฮา ออกเสียงชื่อนักเตะผิดขออภัยครับ ครึ่งหลังเริ่มมาครับบอลอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเมสซี่จะจ่ายให้วิ่งจ่ายไม่ทันครับมีซันเชสวิ่งมาตัดบอล ออกข้างไปครับ ปารีสมีการปรับแผนนะเปลี่ยนตัวลงมาครับ บาร์เซโลนาได้ทุ่มฝั่งตัวเองคริสเตนเซนเดส แบ็คขวาของบาร์เซโลนาครับเอ็มปาเป้ได้บอล ไปขออภัยครับเดมเบเล่ บางทีเปดดี้ เฟกิเดยอง มองหาเพื่อนในแดนหน้าโดนชนครับเมเดสมาชนแย่งบอลไปได้วิซานเชส เข็มปาเป้ เอ็มปาเป้เนียมาจูเนีย ไม่รีบครับที่ซานเชสในแดนกลางเนียมาจูเนียครั้งเปิดยาวขึ้นมาเอ็มปาเป้ได้บอลในแดนหน้าล็อกวนโดน ผู้เล่นบาร์เซโลนามาบังทางไว้ครับสกัดทางไว้ ยังได้อยู่เนียมาเลี้ยงหลบไปเนียมาล้มในกรอบเขตโทษไม่ฟาวล์ ลื่นล้มไปครับจังหวะเมื่อสักครู่เบียดกับผู้เล่นบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาจะขึ้นเกมก็โดนปารีสมากดดันครับ pressing เกมสูง ทำให้ขึ้นเกมยากแล้วก็เสียบอลครับ ซันเชส เอ็มบาเป้เนียมาวิ่งจ่ายจังหวะนี้เนียมาวิ่งไปที่ฝั่งซ้ายล็อกวน สไตล์เนียมาครับ ถึงมาเวลันติ ล้มไป เอลันติเสียบอลนะ บาร์เซโลนาได้บอลคริสเตนเซน เดมเบเล่ เฟงกี้เดยอง เสียบอลให้ปารีสครับ ผ่านไปแล้วเข้านาทีที่60แป๊บหนึ่งชั่วโมงผ่าน ปารีสนำบาร์เซโลนาอยู่ที่สกอร์1-0 บาร์เซโลนายังบุกต่อเนื่อง ขออภัยครับปารีสยังบุกต่อเนื่อง ปารีสขึ้นนำบาร์เซโลนาอยู่1-0ครับสวนกลับฝั่งขวามีพื้นที่เดมเบเล่กระชากหนีเคมบัปเป้ กระชากไม่ถึงจังหวะฝั่งขวามีพื้นที่เปิดแล้วเวโทษเสาสองขึ้นมงลูกนี้โอ้โหเปดลีไหมครับ เปดลีหรือว่าฟารันโตเรสครับมีการเปลี่ยนตัวครับบาร์เซโลนาส่งลาฟินยาลงไปเดมเบเล่ออกมาครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ขึ้นมาฝั่งขวาของบาร์เซโลนาครับเกือบทำประตูตีเสมอได้ แต่ก็ไม่ดีพอครับมงข้ามคานไป ยังพอมีเวลาให้บาร์เซโลนาตีเสมอครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังพอมีเวลาให้หาสกอร์ลูกที่2อยู่ครับ เมสซี่วันนี้เมสซี่ยังไม่โชว์สเต็ปนะฮะ ได้แต่ครองบอลแล้วจ่ายเพื่อนครับเมนเดสน่าจะประคองบอลอยู่ฝั่งขวานะลิโอเนลเมสซี่ เรนติ ฮาคามิ เลโอเนลเมสซี่ออกมาที่เวเนติ เลนติเลี้ยงหลบมาได้เอ็มบัปเป้เนี่ยหน้าก็ไปโทษเอ็มบัปเป้เลี้ยงมาได้ไปโทษเอ็มบัปเป้ล็อกวนมาโดนลุม3 4 5ตรงนั้นเอ็มบัปเป้เอ้ยออกมาที่เวเนติบาร์เซโลนาตัดบอลได้ เลวันดอฟสกี้คืนมาพลาด ยังแย่งไปได้ครับบาร์เซโลนาเปดลี่ออกมาที่เด็ด สวนกลับได้หรือเปล่า ลาฟินยา เด็ดฝั่งขวาครับมีพื้นที่ไหมมีพื้นที่กระชากไหมกระชากไปแล้วหนึ่งจังหวะจังหวะ2ส่งให้เลวันดอฟสกี้ เติมมาเลวันดอฟสกี้โดนลุม2ที่ลาฟินยาขึ้นกันมาเด็ดฝั่งขวา เด็ด ยังครองบอลได้บุสเกตบาร์เซโลนาครับ ลาฟินยา บุสเกตอีกครั้ง จังหวะ ทำเกมของบาร์เซโลนาครับดูอ้าวพลาดจังหวะนี้ปารีสตัดบอลได้เอาที่เนย์มาร์จูเนียร์ เอ็มบัปเป้ด้านหน้าพักบอล ล็อก บาร์เซโลนามาแย่งบอลไปได้ครับช่วยกันลาฟินยา แดนกลางครับเด็ด แฟรงกี้เดยอง แฟรงกี้เดยองก็เลี้ยงไม่ผ่านเวนติปารีสแซงต์แชร์แมงได้บอล เลี้ยงมาก็ติดผู้เล่นครับทั้งคู่เกมทั้งคู่รู้สึกอึดอัดครับในแดนกลาง เลี้ยงมาติดเลี้ยงมาติดล็อกไม่ได้แล้วครับ ทำเกมกันอยู่ในแดนกลางครับสู้กันในแดนกลางฮากามิผ่านไป75 นาทีปารีส1บาร์เซโลนา0นัดกระชับมิตรครับนัดนี้ฟุตบอลกระชับมิตรผ่าน FIFA 22เป็นการจำลองแมตช์ กระชับมิตร ผ่าน FIFA 23 Nintendo Switch ปารีสพบกับบาร์เซโลนา มาลุ้นกันต่อครับ ก็มีเวลาให้ทั้งคู่ยิงสกอร์เพิ่มกันหรือว่าตีเสมอได้มาลุ้นกันบาร์เซโลนาได้บอลฝั่งซ้ายในแดนตัวเอง ต้องเอาบอลขึ้นไปด้านหน้าให้มากที่สุดครับบาร์เซโลนาออกมาที่เปรดดี้ เฟรงกี้เดยอง โอ้โหวันนี้บาร์เซโลนาขึ้นเกมไม่ได้ครับเจอปารีสนี่ครับกดดัน pressing เกมสูงครับ ขึ้นเกมลำบากครับขึ้นเกมมาก็ติดครับติดผู้เล่นปารีส ฮาคามิ ไม่รีบแล้วครับปารีสแซงต์แชร์แมง เล่นเคาะบอลกันแล้ว เคาะบอล พลาด บาร์เซโลนาได้บอลในแดนกลางเปดลี เฟรงกี้เดยองจ่ายไม่จ่าย ไม่จ่ายครับไม่ยอมล้มไปจังหวะนี้ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวครับกรรมการให้เล่นต่อปารีสได้บอลสวนกลับเลโอเนลเมสซี่ เลโอเนลออกไปที่ฮากามิเติมมาฝั่งขวา เพื่อนขอบอลจ่ายไปที่เอ็มบัปเป้ฝั่งขวาเมสซี่เปิดไม่เปิด เปิดไม่เปิดล็อกบนกลับมาเลโอเนลเมสซี่ ฮาคามิ ฮาคามิยังได้อยู่ฮาคามิ เอาที่เลโอเนลเมสซี่ฮาคามิ เล่นกันอยู่2คนครับตรงนั้นเลโอเนลเมสซี่เลโอเนล เลี้ยงมาติดยังได้อยู่ไม่โดนลุม2 3 4ตรงนั้นฮาคามิ โอ้โหมัวแต่ล็อกครับภาค แทบไม่ทันครับไม่มีโอกาสเลี้ยงมาเลี้ยงผ่านได้ เป็นบาร์เซโลนาได้บอลก็ยังขึ้นเกมได้ครับคริสเตนเซน เดส ลาฟินยา ขึ้นไปคริสเซนเซน เปิดยาวขึ้นมาเลวานเก็บบอลได้ไหมไม่ได้ครับ เสียบอลให้ปารีสเลโอเนลเมสซี่ ลิโอเนล มาฮาคามิ เวเลนติ ซานเชสมีพื้นที่นะครับโทษซานเชส เอ็มบัปเป้ออกมาที่เดสเนียมาขออภัยครับ เนียมาโดนลุม 2-3 ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขัน 90 นาทีครับเป็นว่าฟุตบอลกระชับมิตรนัดนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์1-0 ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและ แนะนำกันเข้ามาแมตช์นี้ครับปารีสพบกับบาร์เซโลนา หากพูดผิดภาคนักเตะคนไหนออกเสียงไม่ถูกผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยชื่นชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่อไปของเรา ไปพบกันโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ